เชื่อไหมครับ ผมตัดมาไม่มีวันไม่ปีกว่าจะหมดอะครับ เพราะว่าเดือนผมเปิดวัน
ครับ
ช่างเปิ้ลของพี่ใช้ทรงอะไร
ครับ โอ้โห
แมนจู
ฮะ
แมนจูได้ไหม
แมนจูไปเลยพี่
ทรงฮะ
ไถข้างไปเลยเหลือข้างบนอย่างเดียว
เอางั้นนะ
เอางั้นเลย
โอ้โห
เออ
ถ่ายไว้ข้างนึงเอาไว้ข้างนึง
ใช่ สวัสดีครับ ผมช่างเปิ้ลดิเรกบาร์เบอร์ครับ วันนี้ถูกเรียกตัวมาจากบ้านเลยนะครับ วันนี้มียูทูบเบอร์ชื่อดังสายช่างนะครับ ให้มาตัดผมถึงบ้านเลยนะครับ แต่เขาไม่ให้ตัดที่บ้านครับ แต่จะตัดที่ไหนนะครับ เดี๋ยวตามชมกันเลยครับ ไปตามรับชมกันเลยครับ พี่แคะเนาะพี่แคะ
บน
ทางดีๆไม่มีให้ตัดแล้วจะไปตัดที่ไหนก็ไม่รู้นะ เฮ้ย ขนาดมาในป่าแล้วนะยังมาเจอใครมาตั้งกล้องอยู่คนเดียวดูดิ
พี่นุ้ยพี่นุ้ย
พี่นุ้ยอยู่ช่องอะไรนะ
เอ็น เอ็น เค Channel
เอ็น เอ็น เค Channel ทำอะไรครับเนี่ย ทำอะไรครับ
สายแดก
หัวสายแดก
ใช่
อ๋อนี่ปิ้งปลาหมึกอยู่เหรอครับ
นี่ไง กุ้งพันหมีกุ้งพันหมี
กุ้งพันมี
โอ้โห
เอ๊ะแต่นี่มันเหมือนหมี่พันกุ้งมั้ย
นี่นี่
เออมีพันกุ้ง
หมี่พันกุ้ง
เออเออ
มีพันกุ้ง
อืม
โน่นโน่นยัง
ผมผมเห็นลัดๆอยู่ตรงนู้นนะใครนะ
อันนั้นพี่ต้นพี่ต้น
อ๋อครับ
พี่ต้น
แล้วผมจะตัดผมตรงไหนเนี่ย
ฮะ บนแพบนแพ
บนแพเลยไง
อ่านั่นเลยเอาโอ่งไว้น่ะ
ไป โอ้ยไหวร้อน ถึงตะแคะให้ป๋ามาเถอะเนี่ยโอ้โห
ขึ้นดีๆระวังกระโปงแตกนะ
เออโหมันบรรยากาศโคตรดีเลยวะ
ดีไหม
ดีเปิดร้านตรงนี้ได้ไหมวันนี้ให้คุณลูกค้ามานี่ได้ไหม
เอาดีมันก็ เออได้ได้ก็ดีก็อยู่นี่เลยงั้นนะ
เออ ระหว่างผมมาตัดผมนะครับที่กลางเกาะนะครับ ก็จะมาเจอช่อง YouTube อีกหนึ่งช่องครับ ชื่อต้นต้นอะไรนะ
การก้า
ต้นการ์ดก้าครับนี่ครับโอ้โห นะครับ นี่ครับโอ้โห
ต้องถ่ายแบบร้อนๆแบบมีแสง
ถ่ายร้อนๆมากเลยครับตอนนี้ ช่างเปิ้ลก็ร้อนแล้วครับ ทำอะไรครับพี่ต้น
อันนี้จะเป็นเมนูปลาดุกชนเขื่อนนะครับผม
ปลาดุกชนเขื่อนนะครับโอ้
ก็จากดูคลิปเต็มก็ไปดูในช่องต้นกัดก้านะครับผม
อ่าคลิปเต็มที่ช่องต้นกัดก้านะครับทรงผมนี่หืมกระชากใจวัยรุ่นจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเดดล็อกไง
ๆได้ได้
พี่เปิ้ลรับทำปะ
เท่เลย ทำไม่เป็นนะเด็ก <laughs> นี่ครับ ติดตามรับชมได้ครับที่ช่องต้นกัดก้าครับ
ใช่ครับผม
ปลาดุกชนเขื่อน
โหมีหลายเมนูเลยที่ลงไปอ่ะ
จัดไปครับ
เดี๋ยวก็จะกลับเขาแล้วครับอีกไม่เร็วๆนี้
อ่าขึ้นเขานะครับถ่ายบริเวณตามเขาเนาะบรรยากาศเขาครับ
ใช่ ส่วนใหญ่อยากอยู่แถวนู้นนะ
ครับติดตามรับชมได้ครับช่องต้นกัดก้าครับฝากเลยครับ
โอเคครับผม
เอฟซีช่างเปิ้ลครับไปกดติดตามพี่ต้นด้วยครับ
โอเคครับผมครับผม
ครับวันนี้ก็ช่างเปิ้ลเตรียมอุปกรณ์มาตัดพี่แคทแซงแงะโดยเฉพาะแล้วก็พี่กดโดยเฉพาะเลยนะครับ วันนี้
เสียงดังได้ไหม
ได้ครับ นี่ครับ จะมีก็นี่ครับกรรไกรทองเห็นไหมครับเอามาเป็นงั้นแหละเห็นมันสวยดี
อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่า อะไรชุดชุดเคลื่อนที่ไว
ใช่ครับ ตัดได้ทุกสถานที่
อันนี้ตัดในน้ำ
ตัดในน้ำครับวันนี้ตัดบนแพ
ตัดบนแพ ตัดบนบกเดี๋ยวต้องมีตัดบนต้นไม้บ้างล่ะ
อืม นะครับช่างเปิ้ลเตรียมก่อนนะครับ
เฮ้ยแป้ง ต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วนะครับโฆษณาโอ้โห
แป้งสปังซิงครับ
หายากไม่ไม่เคยเห็นแล้วเนี่ยนี่ออกมาใหม่แล้วเนี่ย
ออกใหม่ครับ
ออกใหม่หรือเก็บไว้ใช้ไม่ไม่มีใครใช้เอามาให้ใช้
เชื่อไหมครับ ผมตัดมาไม่มีวันไม่ ปีกว่าจะหมดอะครับ เพราะว่าเดือนผมเปิดวัน
ช่างเปิ้ลของพี่ใช้ทรงอะไร
ครับ โอ้โห
แมนจู
ฮะ
แมนจูได้ไหม
แมนจูไปเลยพี่
ทรงฮะ
ไถข้างไปเลยเหลือข้างบนอย่างเดียว
เอางั้นนะ
เอางั้นเลย เออ
ถ่ายไปข้างนึงเอาไว้ข้างนึง
ใช่
ไม่ใช่
เอาไว้ทำไม
ไถ่ไถ่ทางบนออกเปิดปล่อยทางข้างเรา
อ้าว สมมติ
เฮ้ยไม่
ไว้จุก
ว่าถ่ายไปข้างนึงอีกข้างนึงใช่ไหมสมมติว่าเราอยากเจอคนแบบเฮ้ยมันอยู่เรามาอยู่ในเขตที่แบบอยากให้คนเห็นผมยาวแล้วก็เอียงข้างผมยาวให้เขา
ไม่ดี เอ้แน่อย่างนั้นไม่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 
ไม่สนุกด้วย
เออถ้าแกงปัดอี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 หย่อมนั้นออกนะถ้าจะสวย
ปากไม่ดีอ่ะ โอ้โห
นี่ครับวันนี้ก็จะตัด
อุ้ย วิวข้างหลังโคตรสวยอะ
เฮ้ยเอาทรงนี้ได้ไหมช่าง
นะ
เนี่ย
ถ้าโกนแล้วก็วาดภาพพอได้ครับ
วิววิวข้างหลังสวยอ่ะ
ใช่ วิวข้างหลังสวยมาก สีฟ้ากับสีเขียว
วันนี้นะครับก็ ยูทูบเบอร์หลายคนนะครับให้ช่างเปิ้ลมาตัดถึงบ้านเลยนะครับ
เอา
พี่เปิ้ลต้องเปิดแบบนี้แล้วที่แบบว่ามีวิกที่เอากาวหยอดแล้วแปะ
ข้าง
อืมต้องอย่างนั้นแล้วดูทรงแล้วนะ
เฮ้ย พี่ว่าเอางี้ว่าเอง เปิด location เลยแล้วก็ใครอยู่ที่ไหนก็มาวันนี้ช่างเปิ้ลเปิดหาให้
ๆต้นไหนเอารูปมาให้พี่ดูบ้างดิ
อืม
เจอ หาให้เจอใครมาเจอก็ตัดว่างั้น
ไม่เจอก็ไม่ตัด
เออใครเจอก็ตัดใครมาไม่เจอ
เอาพี่โกนครับตัดให้พี่แค่นะครับ
เฮ้ย เปิ้ล ไม่เป็น เปิ้ล
เออเออ
ช่องมึงดังนะ
เดี๋ยวไถไถเอ้ย
เฮ้ ยจะถ่ายเลยจะถ่ายเลย
อ่ะพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขากลัวสั่นยิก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 
เอาข่าวเลยนะพี่แค่ข่าวเลยปะ
เออข่าวเลยได้เอาวินเทจอะ เอาทรงอะไรเลือกมาเลย
อืมได้ดิงั้นนะ
ทรงตามใจช่าง ทรงเดิมมันจำไม่ได้อยู่แล้ว
ร้านผมตัดทุกทรงครับยกเว้นทรงเดิม
ทรงเดิมตัดไม่ได้ อ้าวแล้วไม่ช่างแม่งก็ไม่แก้มัดเชือกกูไอ้ยางด้วยข้างบนน่ะ
ไม่มัดแล้วมัดพอดีแล้วอะ
อ้าวเป็นไงอ่ะ
ไอ้มัดดิ
โอ้โห ตัดเหมือนกับรีบอะ แจดแจดแจด เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เมียให้รีบกลับบ้านแล้วมันอะ
ซักผ้าลูก
ตัดเร็วผมอะ
ซักผ้าแล้วเหรอ
ซักผ้าลูกอีก
ซักผ้าลูก
อ้าวมันต้องอย่างนั้นเนี่ยเราเป็นคนทำอะ
อืม
เราเป็นคนทำแล้วก็ต้องเราก็ต้องซักล้างเนี่ย พี่กดนี่จัดทั้งนั้นเลยพี่กดเห็นอย่างนี้รูปร่างแบบนี้นะ
เออ
ซักผ้าล้างจานถูบ้านล้างขี้ลูก หมด
พูดแล้วเหนื่อย
เหลือเมียอย่างเดียวไม่ได้ล้าง อาบน้ำให้อ่ะ
ตัดตรงอะไรก็ยังไม่รู้เลยนะครับจะออกมาเป็นยังไงอะ
อ้าว
นี่ก็หมายรู้นะ เรานั่งอย่างเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถ้า
น่าจะติดอ่ะ
นานๆที
ถ้าตัดออกมาไม่ดีนะครับก็เดี๋ยว
รู้กัน
แคะแซะแงะนะครับจะเอาไปลงในช่องแอดแคะนะครับ ช่องใหม่ด้วยนะ
อืมเอสแค่
เมื่อคืนเด็กว่าเลยนะ
ครับก็จะเป็นการไล่เงานะครับผมพี่แคะนะครับ อ่ามาแล้วครับกาแฟเย็นครับกาแฟเย็น
อืม แอร์เย็นก็มา
จะกินกาแฟหรือเปล่า
ไม่กิน
เออกาแฟเย็นมาแล้วครับ
กาแฟชงอ่ะ
ตัดพี่แคะนี่ผมตัดมาหลายประมาณก็หลายหลายครั้งนะครับ
อืม
เขาจะเป็นคนที่บอกว่าแล้วแต่ นี่ครับอาจารย์เลยนะครับ YouTube เนี่ยครับช่องแคะแซะแงะนะครับสายช่างนะครับทำทำเกี่ยวกับเอ่อ
ก่อสร้าง
ก่อสร้างครับเนี่ยครับโหแน่นอนเลยครับลูกพี่เลย
บ้านบ้านดีๆก็ทำให้ร้าวแตกเลย
บ้านดีๆก็ทำให้ร้าวให้แตกครับเนี่ย นี่ครับไปติดตามรับชมนะครับพี่แคะแซะแงะ แล้วก็ เอ็น เอ็น เค Channel
เอ็น เอ็น เค Channel นี่รอต่อคิวอยู่ พี่กด สายแดกอันนั้น
นี่ก็เน้นบรรยากาศครับวันนี้โอ้โหชอบเลยช่างเปิ้ลเดี๋ยวจะกลับไปเปิดร้านนะครับวันนี้ มี
เปิดเหรอ
คิวจองอีกสิบคนครับ
อ๋อวันนี้นะ
ข้างหน้านี่ไม่ค่อยมีผมเลยเนาะ
อ๋อ เขาหลบ
เขาเรียก
ตัดหน้าม้ายากไหม
หลบครับ
เขาเรียกหัวล้านทรงนี้จะมาตัดหน้ามาไงวะ พูดไม่คิด ช่อง เอ็น เอ็น เค Channel ถามนะครับผมเข้าไปกด unsub เลยนะครับ unsub เลย
ผมก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย
สวยไหมเพราะหัวไงหัวดีไงแม่เลี้ยงมาทนุถนอมไง
ตอนแรกก็เบี้ยวๆตบซ้ายตบขวา
ตบได้ไหมก๊อฟ ตีได้ไหมล่ะลูก
แม่รักอ่ะเด็กๆแม่รัก ปั้นหัวให้สวย ฉลาดไง เกิดมาเนี่ยผมถึงไม่ค่อยมีข้างหน้าเอาจับความหน้าอย่างเดียวแล้ว
อ๋อรู้แล้วทำไมถึงไม่ค่อยมีอ่ะ ก็
กลัวหัวไม่สวยไง
เฮ้ยก็ไม่ <laughs> ตบเปิดขึ้น
ปากไม่ดีฉายไปที่วิกดเนี่ย
ก็อย่างเงี้ยนึกสภาพดิตบขึ้นอย่างเงี้ยตบไปตบมาลากผมมันก็เลยหลุด
ตัดละ
เฟี้ยว
ตัดลำบากเฟี้ยวฟ้าว
เฟี้ยวฟ้าว
จะสั้นแล้ว
ช่างเปิ้ล
ฮะ
ผมแค่นั้นนางกิฟหนีบสามตัวเลยเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่กลัวมันจะมายุ่งกับข้างล่าง
เยอะจัดเนี่ย
ดูดิเนี่ยกิฟหนีบสามตัวผมมีแค่เนี้ย
ผมมันยาว เนี่ยประหยัดผม
ประหยัดผม
อืม
ช่างเปิ้ลนี่ก็ที่ใส่หมวกไม่ใช่อะไรนะครับ
ไม่
ก้มไม่ได้เลยสะท้อนข้างบนเลย ชอบใจ ที่กดชอบใจนั่งหัวเราะคิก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 
กลัวจะสะท้อนสะท้อนกัน
สะท้อนกันดิ
พี่กดก็มีเหมือนกันนะพี่กดก็แหวกเหมือนกันนะน่ะ
มาเป็นแสนแล้วแหละ
มาเป็นแสนแล้ว
ของพ่อมีเป็นล้านแล้วกรรมพันธุ์มันไม่ทิ้งแถวหรอก
ร้านแล้วก็ไว้ให้มึงนี่แหละ
ไอ้คิดดูดิครับถ้าช่างเปิ้ลเจอกับพี่แค่แซงแงะอีกอะ นู่นข้างบนอีกสามดวงไม่ต้องคุยกันแล้ววันนี้ จี
ร้อนร้อนอะไรเงี้ย
นี่
นี่อยู่คนเดียวนะไม่เห็นเนี่ย
สวยจริงว่ะพี่ฉาก อันนี้อินเตอร์
เฮ้ย
ไม่ชอบ
เออนี่เปิ้ลมาถ่ายนี่นะเอาไม่เป็นนะ เอ้ยเดี๋ยวถ่ายไม่ทันแล้ว
เมื่อกี้ใครเตี้ย
อ่ะ
นี่หน่อยคนอ้อนหน่อย อ่ะพี่แคะ
เสร็จแล้ว
ครับ เสร็จแล้วครับ สำหรับวันนี้พี่แคะแซงแงก็หันซ้ายหันขวานะพี่ หันซ้ายหันขวาอันนี้มันซ้ายนะ ขวาซ้ายพี่ซ้าย
ซ้าย
ขวาอันนี้อะไรครับ
อันนี้อันนี้ซ้าย
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ขวา
นี่อะไร
ขวาเออนี่นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับก็ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามช่างเปิ้ลช่างเปิ้ลอะไรวะ
ดิเลกบาร์เบอร์ครับช่องดิเลกบาร์เบอร์
ดีเล็ก ช่องดีเล็กบาร์เบอร์นะครับก็ตัดผมนะครับนี่ดูหัวผมนะครับ
คลิปใครเนี่ย
สวยไหม ฮะ
สวยครับ
คลิปใครเนี่ย
คลิปพี่เปิ้ล
คลิปช่างเปิ้ลครับ
อ๋อ แล้วไปปิดคลิปให้เขาทำไม
ก็ปิด ก็ไม่ปิดสักทีปิดให้ไง
ครับสำหรับวันนี้อ่ะ
คลิป ลาลาท่านผู้ชมด้วย
อ่ะครับสำหรับวันนี้ อะไร ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องช่างเปิ้ล
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อ๋อตัดผมเสร็จใส่หมวกครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องดิเลกบาร์เบอร์ช่องมีแค่แซงแงะแล้วก็พี่กด เอ เค Channel เลยนะครับวันนี้แล้วก็พี่ต้นกัดก้านู่น อยู่ที่นู่นนู่นนะครับ สำหรับวันนี้พี่แคะ
ก็วันนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ